MHA Cuisine สูตรลับฉบับเชฟวันนี้เราจะมายกระดับไก่ทอดคาราเกะของร้านคุณนะครับให้เป็นเมนูยอดฮิตติดกระแสด้วยการเสิร์ฟคู่กับชีสฟองดูครับสำหรับเมนูนี้นะครับไก่ทอดคาราเกะต้องบอกเลยว่าเป็นเมนูที่ง่ายมากๆเพราะมีเอโร่ไก่ทอดคาราเกะแช่แข็งของเรานะครับต้องบอกเลยนะครับว่าเนื้อไก่มีคุณภาพนะครับแป้งทอดออกมากรอบที่สำคัญนะครับได้รสชาติแบบต้นตำรับญี่ปุ่นจริงๆด้วยนะครับโดย step ของผมนะครับก็จะใช้วิธีการทอดแบบ2 step นะครับวิธีแรกก็คือทอดน้ำมันไม่ร้อนจัดวิธีที่2เราค่อยมาทอดน้ำมันร้อนจัดนะครับสังเกตนะครับเวลาทอดด้วยน้ำมันอุณหภูมิประมาณ160องศาเนี่ยนะครับน้ำมันจะไม่พล่านจัดนะครับวิธีการเนี่ยจะทำให้ตัวไก่มีความร้อนจากนั้นเนี่ยเราค่อยเอามาทอดที่หลังเพื่อเพิ่มความกรอบนะครับสังเกตนะครับถ้าเขาได้แล้วเนี่ยเขาจะลอยขึ้นมาเสมอผิวน้ำมันเท่านั้นเองนะครับอันนี้ถือว่าได้แล้วจากนั้นเราจะ move ออกนะครับ จากนั้นเราจะ warm น้ำมันนะครับให้ร้อนจัดอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อจะทำให้ไก่มีความกรอบนะครับสีก็จะออกมาสวยงามด้วยน้ำมันนะครับเริ่มร้อนแล้วก็อุณหภูมิค่อนข้างจะได้แล้วนะครับเราจะนำมาทอดซ้ำเนาะคราวนี้ที่เราทอดซ้ำด้วยอุณหภูมิที่ร้อนจัดๆนะครับประมาณ1นาทีเท่านั้นเองนะครับไก่ก็จะมีความกรอบและสีสันเนี่ยก็สวยงามนะครับที่สำคัญนะครับต้องบอกเลยว่าเอโร่ไก่คาราเกะของเรานะครับช่วยอำนวยความสะดวกในการทำงานมากๆเลยนะครับเนื่องจากว่าของเนี่ยมีคุณภาพแล้วก็ตัวแป้งเนี่ยเขาเรียกว่าเกาะตัวไก่ได้ดีนะครับไม่หลุดออกจากตัวชิ้นไก่นะครับเวลาทอดออกมาก็จะมีสีเหลืองอย่างนี้เลยนะฮะ ขั้นต่อไปนะครับก็มาสู่ขั้นตอนการทำชีสฟองดูนะครับผมก็จะใส่นมลงไปก่อนขั้นตอนนี้ยังไม่ตั้งไฟนะครับจากนั้นตามด้วยแป้งข้าวโพดตีให้ตัวแป้งเนี่ยเข้ากับตัวนมก่อนนะครับพอเราคนเริ่มเข้ากันแล้วเราค่อยมาตั้งไฟนะครับ คนให้ตัวแป้งเนี่ยสุกไปกับนมก็จะมีความหนืดบางๆนะครับถือว่าได้แล้วนะครับจากนั้นเราจะมาใส่ตัวชีสเริ่มจากการใส่มอสซาเรลล่าชีสลงไปเชดดาร์ชีสขูดนะครับแล้วก็ Immortal Cheese นะครับเหตุผลที่เราใช้ชีส3ชนิดนี้ก็เพราะว่าคุณลักษณะและก็เอกลักษณ์ที่ต่างกันนะครับตัวมอสเนี่ยก็จะเพิ่มความหนืดเชดดาร์เนี่ยก็จะมีความนุ่มส่วนตัว Immortal เนี่ยทำให้มีกลิ่นชีสมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับเราจะเติมตัว nutmeg ลงไปนะครับเพื่อเพิ่มกลิ่น เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับตัวชีสฟองดูนะครับชุบกับไก่เนี่ยนะครับไก่ก็จะไปเกาะตัวชีสได้ดีนะครับจัดจานกันดีกว่านะครับอันดับแรกผมจะใส่ตัวไก่คาราเกะลงไปก่อนนะครับเลมอนลงไปตามด้วยพาสเล่นะครับใส่ชีสฟองดูลงไปในภาชนะ สูตรนี้การันตีความอร่อยนะครับสามารถทำได้จริงแล้วก็เราคิดมาให้คุณหมดแล้วนะครับไม่ต้องไปลองผิดลองถูกนะครับผมโอเควันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันเยอะนะครับผม